ฝากถึงเพื่อนบ้าน ใช้ภาษาไทยให้มันถูกต้อง โดยเฉพาะภาษาเขียน ไม่ว่าจะเป็นลาว เขมร พม่า หรือเวียดนาม ถ้าอยากสื่อสารกับคน อย่าใช้ภาษาต่างด้าว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม พวมเลิกงานมาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ สิมาเว้าถึงประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะลาว เขมร พม่า หรือเวียดนามก็แล้วแต่ ในการใช้ภาษาไทยโดยเฉพาะนะครับ วงเล็บ โดยเฉพาะภาษาเขียน เขียนให้มันได้สักประมาณ 50% นะครับ ถ้าจะพิมพ์เขียนหรือส่งข้อความมาด่าผมนะครับ โดยเฉพาะพวกลาวแดงหรือเขมร เขียนภาษาไทยให้มันได้สัก 50% เนี่ย คือผมจะอ่านออกนะครับ แต่ถ้าเขียนประมาณ 7-8% แล้วส่งมาเนี่ย คือผมเวียนหัว ทุกวันนี้ผมไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ผมก็ปวดหัวอยู่แล้วนะครับ จะต้องกลับมาอ่านภาษาต่างด้าวอีกครับ ผมเวียนหัวมากตอนเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความให้นะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าเขาเขียนเขาหมายถึงอีหยังนะครับ ส่งข้อความเข้ามานี่ครับ เขาบอกว่า สวัสดีครับ อ้ายเหี้ย เหี้ยนี่ก็เป็นเฮ้ยนะครับ มึงจะมาวิจารณ์รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวทำไม ทำไม มึงอยู่เฉยๆ นะ กูสิบอกให้ อ้ายเหี้ย ยังเจ๊เขามันก็บ่รู้นะครับ คือเขียนอ่านรอบหนึ่งนี่บ่เข้าใจ ต้องอ่านรอบที่สองนะครับ อันนี้ก่อนอื่นเนี่ยคือผมสิบอกว่าจั่งซี้นะครับ ผมสิบอกว่า ถ้าเขียนภาษาไทยนะครับ ถ้าอยากสื่อสารกับคนให้มันรู้เรื่องนะครับ ต้องใช้ภาษาไทย ภาษาเขียนนี่ให้มันได้สักประมาณ 50% นะครับ คนอ่านแอดมินก็จะได้ไม่ปวดหัวนะครับ ถ้าเขียนมาแบบนี้นี่ก็ต้องเอาน้ำเย็นๆ มาล้างตานะครับ เรามาอ่านอีกรอบที่สามถึงจะรู้ว่า โอ้ นะครับ หมายถึงว่าไอ้เหี้ย มึงอย่ามาวิจารณ์รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว มึงอยู่เฉยๆ อะไรประมาณเนี้ย ผมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมเข้าใจเนาะว่าไม่ใช่คนไทยนะครับ ไม่ใช่คนไทย ผมก็ไม่ใช่คนไทย แต่ผมเรียนที่ประเทศไทย ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาไทยหรอกครับ ผมก็มีผิดๆ ถูกๆ นะครับ แต่ผิดน้อยกว่านะฮะ แล้ว FC นะครับ หลายๆ ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงเนี่ย บางที FC มาคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับ บอกว่าเทพโยครับ ตั้งหัวข้อผิดนะครับ ภาษาไทยผิดไปตัวหนึ่ง คือผมต้องแจ้ง FC นะครับว่า ถ้าผมเขียนนะครับ มันไม่ผิดนะครับ แต่นี่คือเวลาช่วงที่มันเร่งรีบนะครับ ผมก็ เวลาผมจะตั้งหัวข้อคลิปนะครับ ผมก็จะพิมพ์ ผมจะไม่พิมพ์นะครับ ผมจะกดอย่างนี้ครับ รัฐบาลลาวหน้าโง่ มันก็ขึ้นเลย ทีนี้ผมก็กดดาวน์โหลดอัปโหลดลงเลย ไม่ได้มาตรวจสอบ ถ้าผมมาตรวจสอบทุกครั้ง ผมไม่ผิดสักตัวเลยนะครับ ส่วนมากคือผมจะพูดเอานะฮะ ทีนี้คือวิธีนะครับ ผมจะบอกนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ ที่พยายามที่จะเขียน คือเขียนเป็นภาษาลาว ถ้าเขียนไม่ได้นะ ถ้าเขียนภาษาไทยไม่ได้ เขียนเป็นภาษาลาวดีที่สุดนะครับ ผมอ่านออก ผมก็เกิดอยู่ลาว ผมก็เคยเรียนอยู่ลาวนะครับ เพราะว่าการใช้ภาษาเนี่ย การเรียนภาษานะครับ ทุกภาษามันจะมีวิธีการเรียน คือถ้าเรารู้เทคนิคนะครับ การเรียนมันไม่ได้ยากเลยนะฮะ เราต้องใช้ภาษาพูดให้มันชัดเจนก่อน สมมตินะครับ สมมติว่าผมเข้าใจนะครับว่าพวกลาวแดงเนี่ยพูดภาษาไทยเกิน 50% ประมาณ 80% นะครับ เขมรผมให้เลยสักประมาณ 60% นะครับ เวียดนามก็ได้ เมียนมาก็ได้ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่านะครับ เราพูดชัดหรือไม่ชัดนะครับ เราใช้ภาษา Google ก่อนนะฮะ เราก็กดไปที่ Google นะครับ กดไปที่ไมโครโฟนนะครับ อันนี้คือการเรียนในทั่วโลกเขาก็ใช้กันนะฮะ สมมติว่าผมเนี่ย ผมภาษาอังกฤษผมเก่งพูด ผมไม่เก่งเขียน สมมุติเนาะ เบื้องต้นทุกคนที่เป็น newcomer เนาะ คนที่มาอยู่ใหม่ มาเรียนภาษาอังกฤษใหม่ มันก็จะคล้ายๆกัน เขาจะใช้ภาษาพูดก่อน อย่างเช่น I was wake up at night เนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ คุณเห็นไหม ถ้าเราพูดชัด มันก็จะขึ้นมาให้เราชัดเจน แล้วเราก็จะรู้ว่า โอ้ มันเขียนแบบนี้นะครับ แต่ว่าคือบางคนเนี่ยคือเขียนแต่ไม่รู้วิธีการใช้ วิธีการใช้ Google นะ ต้องใช้ให้เป็นนะครับ นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ภาษาไทยเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะครับ ภาษาเขียนมันไม่ได้ง่าย ผมยกตัวอย่างคำคำนี้นะครับ ผมมีอยู่สามคำ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะฮะ อย่างเช่นคำนี้นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้คือในภาษาไทยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ถ้าอ่าน ถ้าเขียนเนี่ย ถ้าคนไม่ใช่คนไทยจริงๆ มันเขียนยากนะครับ คือต้องได้เรียนจริงๆ นะครับ ได้เรียนผ่านการสอบจริงๆ นะครับ ถ้าไม่ใช่คนไทยก็เหนื่อยนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าอ่านเป็นภาษาลาวนะ ຄັນຊິອ່ານວ່າສານເລີຍ ມັນກະບໍ່ແມ່ນ ນ ໜູ ເອົາ ລ ລິງເນີ້ຍມາໃຊ້ແທນ ນ ໜູໄດ້ ພາສາไทย ศาล ถ้าอ่านเป็นลาวเนี่ย คือโตแบบนี้มันบ่มีเนาะ สาระรัฐธรรมนูญนะ คือมันอ่านบ่ออกเลยแหละนะครับ แต่ว่าการที่เราซึมซับในการฟังภาษาไทย อ่านข่าวภาษาไทย ฟังข่าวภาษาไทย ขึ้นว่าศาลเนี่ย มันก็จะมีแค่สามสี่อย่างเองนะครับ หนึ่ง ถ้าขึ้นว่าศาลก็เดาไว้ก่อน คนที่เรียนภาษาไทยใหม่ๆ นะครับ ขึ้นว่าศาล ไม่ศาลรัฐธรรมนูญก็ศาลพระภูมินะครับ ศาลพระภูมิ ศาลพระพรหมนะครับ ศาลตัดสิน มันก็ต้องขึ้นตัวนี้นะครับ คือในการเรียนภาษาไทยคือต้องเดาเอาตั้งแต่เบื้องต้นก่อน ทีนี้เราค่อยมาสังเกตแล้วก็มา practice ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวมันก็เป็นนะฮะ นะครับ แล้วนี่คือที่สองนะครับ ภาษาไทย ศาลพระภูมินะครับ ศาลพระภูมิเนี่ย ถ้าอ่านเป็นภาษาลาวเนาะ อ่านแบบว่าเดาๆ เลยแหละเนาะ สาระพระภูมิ สาระพระภูมิ คือมันบ่แม่นที่ใกล้เคียงกัน มันคนละอย่างกัน แต่ว่าเราพูดมันเข้าใจ เพราะว่าภาษาไทยลาวมันก็เป็นภาษาที่รากเหง้ามันก็บ่ได้แตกต่างกันแม่นบ่ครับ สมัยก่อนไทยลาวมันก็อยู่ในประเทศเดียวกัน ในแถบเดียวกันซ้ำ เพียงแต่พวกอาณานิคม พวกฝรั่งเศสมาแบ่งตัดแบ่งลาวแบ่งไทยเหมือนเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เฉยๆ นะครับ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะครับพี่น้อง มีอีกคำหนึ่ง คำว่าอะไรนะครับ ยางรั่ว ยางแบน รับประกัน รับปะยางรถ ปะยางรถกระบะ ปะยางรถบรรทุก ปะยางรถบัส เนี่ย ในเนี่ยคือถ้าเราจะพูดแค่ว่าปะยาง คนลาวเฮาจำนวนหลายคน ຄັນເຮົາບໍ່ໄດ້ຟັງພາສາໄທ ບໍ່ໄດ້ອ່ານພາສາໄທ ບໍ່ໄດ້ຟັງຂ່າວໄທ ເຮົາກໍຊິບໍ່ເຂົ້າໃຈຄຳວ່າປະຢາງ ປະຢາງ ມັນແປວ່າຫຍັງ ປະຢາງ ต้องมีคำว่ารถมาด้วย เราก็จะมาสังเกตว่า อ๋อ มันมีรูปนะฮะ ล้อรถ ยางรถ เราก็จะมารู้ว่าคำว่าปะยางรถ ເພາະວ່າໃນພາສາລາວເຂົາເອີ້ນວ່າຕາບຢາງ ໄປຕາບຢາງ ຫຼືວ່າໄປຈອດອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ລະພີ່ນ້ອງຄັບ ແຕ່ວ່າໃນພາສາໄทยมันคือมันไปคนละทางกันนะครับ หลายๆ คำ เพราะฉะนั้นคือผมแค่อยากจะฝากบอกว่า พวกคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวแดง หรือพวกเขมรก็แล้วแต่นะครับ ที่มาคอมเมนต์ในเฟซผม ในเพจผม หรือส่งข้อความมานะครับ เขียนภาษาเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่า เขียนไม่เป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าอยากสื่อสารกับคนนะครับ อย่าใช้ภาษาต่างด้าวนะครับ ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกนะครับ ไม่ใช่ผมบูลลี่นะ ผมเป็นคนพูดตรงๆนะครับ ไม่ได้แบบมาโลกสวยมานั่งคุยแอ๊บแอ๊บนิดนึงนะครับ คิดยังไงพูดแบบนั้น ผมต้องการคนที่ไม่ชอบผมแล้วก็คือไม่ชอบแล้วหนีเลยนะครับ คนที่ชอบผมแล้วฟังครับ ผมชอบแบบนี้ ผมไม่ชอบมาสร้างภาพ ออกมานั่งพูดการเมืองแล้วก็ผูกเน็กไทนะครับ ใส่ โอ้ ไร้สาระนะครับ มันยุคไหนแล้วครับ มันยุคนั้นมันไม่มีแล้วนะครับ เขาไม่ค่อยฟังกันแล้วครับ ทุกวันเนี้ยนะครับ เอาแบบเรียวๆเลยครับ เอาแบบสดๆเลยนะฮะ เขาต้องการความคิดนะครับ ความคิด อุดมการณ์ ความคิด เขาต้องการแบบนั้น เขาไม่ต้องการว่าคุณแต่งตัวดีผูกเน็กไทออกมานั่งพูดการเมือง ไม่มีใครฟังหรอกครับ ยุคสมัยใหม่เนี่ยครับ ถ้ายังพูดโง่ๆดักดานกลับไปกลับมาอยู่นะครับ ไม่มีใครฟัง เชื่อผมเนี่ยนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญมันมีอีกข้อหนึ่งเนาะนะครับ การพูดเนี่ยนะครับ การพูดเนี่ย ถ้าเราพูดชัด ไม่ว่าภาษาไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราพูดชัด เราสามารถสื่อสารได้กับคนทั้งโลก ไม่ว่าจะภาษาไหนนะครับ ไม่ควรไปบูลลี่ หรือไม่ควรไปแบบว่าห้าม คือตอนนี้คือฝากถึงนะ พวกหัวอนุรักษ์นิยมนะครับ พูดภาษาอื่นนี่จะเป็นจะตายนะครับ ถ้าไม่พูดภาษาบ้านเกิดตัวเองเนี่ยจะเป็นจะตายนะครับ ชีวิตพวกคุณดีมากแหละนะครับ คุณพูดภาษาตัวเองคุณดีมากนะครับ และมีคนในโลกนี้เขารู้จักคุณมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะครับ ผมสิบอกนะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ชอบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ผมเป็นคนที่เปลี่ยนความคิดตัวเองไม่ได้นะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ คือผมเนี่ยเป็นแอดมินมาเนี่ย ผมจะแจ้งนะ ไม่ใช่เฉพาะเพจวิจารณ์การเมืองนะครับ ผมเป็นแอดมินมาทั้งกีฬาตะกร้อ บรรยายตะกร้อมานะครับ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยมาไม่รู้กี่เพจนะครับ ช่อง YouTube มาเป็น 10 ช่องแล้วนะครับ ที่ผมทำ YouTube ทั้งเกี่ยวกับกีฬาตะกร้อ วิจารณ์ตะกร้อ บรรยายตะกร้อ ผมไป คืออยู่แบบนี้มานานมากนะครับ ผมแจ้งแอดมินทุกคนว่าวิธีการเป็นแอดมินนะฮะ บางคอมเมนต์ที่มาโจมตีเราแบบไร้สาระไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ฝากถึงน้องๆที่กำลังทำ YouTube ใหม่ ที่กำลังทำอยู่ ณ ตอนนี้ ที่ผมกำลังสอนอยู่ ณ ตอนนี้ อย่าไปอ่านทุกคอมเมนต์ โดยเฉพาะพวกคอมเมนต์ที่ไม่ใช่ฝ่ายพวกเรา กดแบนเลยครับ แบนเลยนะครับ ถ้าเราไปอ่านคอมเมนต์มันนะครับ เหมือนเราโฆษณาให้มันนะครับ ก่อนที่มันจะให้เราอ่านคอมเมนต์ มันต้องโอนเงินมาให้เราก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่พูดถึงนะ สไตล์ผมเป็นคนแบบนั้น เหมือนผมเหมือนกันนะครับ เวลาที่ผมไลฟ์สดนะครับ ทางเพจกีฬาตะกร้อเนาะ ผมแจ้ง FC ทุกท่านเลยนะครับว่าเข้ามาดูตะกร้อเนี่ย อย่าพิมพ์ราคานะ อย่าพิมพ์ราคา ราคาเท่าไหร่ครับเทพโย ใครเป็นต่อใครเป็นรอง มันผิดกฎชุมชนไงนะครับ เป็นภาษาเขียนได้ อย่าพิมพ์เป็นตัวเลขเข้ามา มันจะเป็นการส่งเสริมการพนัน ทำไม่ได้นะครับ ยังมีคนมาคอมเมนต์ส่งตัวเลขมานะครับ ผมแบนทิ้งเลยนะ ผมไม่ได้สนใจนะครับ ครับ เพราะว่าคนมีไม่รู้กี่ล้านคนนะครับ แค่คนจำพวกนี้ที่ไม่ทำตามกฎนะครับ ไม่ทำตามกฎนี่ครับ ไม่ได้ทำให้ชีวิตหรือตัวผมล่มจมเลยนะครับ คนกลุ่มนี้นะครับ ตายวันละ 10 ศพ 20 ศพ ก็ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลยนะครับ หรือไปตายแทนพวกกลุ่มฮามาสก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คือผมเป็นคนแบบนั้นจริงๆครับ นะครับ แล้วก็ก่อนจบคลิปเนี่ย ฝากถึงนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะฮะ ที่ส่งข้อมูลเข้ามาหรือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แชร์ไปให้ถึงรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ผู้นำลาวนะครับ อันนี้คือผมต้องการที่จะด่าให้ผู้นำลาวฟังนะครับ ผมไม่ได้ด่าให้พวกกระจอกงอกง่อยฟังนะ โดยเฉพาะพวกลาวแดงที่ไม่รู้ขี้หมูขี้หมาตาปลาแดกอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้ต้องการ นี่คือไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเลยนะ เอาจริงๆนะ ที่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะไปตอบโต้หรือไปด่าเขาน่ะ คือผมสงสารเขา เข้าใจไหมครับ บางทีอ่ะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรื่องการเมืองอะนะครับ จู่ๆผมจะเอารูปเขา จะเอาเขามาประจาน จะไปด่าเขาอ่ะ มันก็รู้สึกอายอ่ะ นึกออกไหมครับ ผมอายนะ จู่ๆผมจะไปด่า ผมเนี่ยรักคนลาวมากๆนะครับ ผมเกิดที่ประเทศลาว ผมรักคนลาวมาก แต่ผมเกลียดคือผู้นำประเทศ ที่ผมด่านี่คือสื่อตรงไปถึงผู้นำนะ ผมไม่ชอบนะครับ อยากให้ผมหยุดวิจารณ์รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่ปล่อยตัวคนลาวที่ถูกจับนะครับ เมื่อปี 2015 2016 นะครับ หรือน้องหมวยปากเซ ผมก็เลิกวิจารณ์รัฐบาลลาวแล้วง่ายๆครับ ผมไม่ได้ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปใช้วิธีขู่เข็ญอะไรครับ ผมไม่ได้สนใจตัวนั้นครับ ไม่ได้สนใจส่งข้อความมามึงกูนั่นนี่นะครับ คือผมเข้าใจขีดความสามารถไม่ว่าลาวหรือเขมร ทำได้แค่นั้นนะครับ อย่าไปขู่คนอื่น เราเป็นได้แค่ทาส เราเป็นได้แต่ขี้ข้าคนอื่น อย่าไปโชว์โง่ให้คนอื่นเขาเห็นนะครับ เรารบไม่เคยชนะใครเลยนะครับ ถ้าเราเก่งจริงเราก็ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นคนอื่นหรอกครับ ตอนนี้เราพูดกันตรงๆนะ สไตล์ผมเนี่ยไม่ชอบและเลื่อนผ่านเลยนะครับ ผมไม่เคยไปคอมเมนต์ด่าคนลาวที่ไม่รู้เรื่องขี้หมูขี้หมา ไปคอมเมนต์ในเพจเขาในเฟซเขา ไม่นะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวผมนะฮะ คุณชอบคุณมาฟังนะครับ เหมือนอยู่ในช่อง YouTube ก็เหมือนกันนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวถามว่ามีเยอะไหม เยอะครับ ลองคอมเมนต์มาสิ คอมเมนต์มาไม่มีเหตุผลนะครับ ถ้าเอาเหตุผลมาคุยกัน เออ ผมอ่านนะ แต่ถ้ามาด่านะครับ ผมกดแบนเลยครับ ผมกดแบนเลยครับ ไม่สามารถ รับชมผมได้ตลอดชีวิตนะครับ ทางช่อง YouTube ผมแบนเลยครับ ไม่ว่าพี่น้องคนไทยก็แล้วแต่นะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับ ที่มาป่วนอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มาฟังเอาข้อมูล ผมแบนเลยครับ ผมไม่อ่านเลย อันนี้คือเป็นสไตล์ผม ไม่ได้แคร์ ไม่ได้สนใจนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีความสามารถพอที่จะไปห้ามคนอื่นนะครับ ไม่ให้มาติดตามผมหรอกครับ คุณไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมแจ้งเลยนะครับว่าเก็บเงินไว้กินข้าวจะดีกว่านะฮะ ไม่ว่าเขมรหรือลาวก็แล้วแต่นะฮะ คือฟังได้ฟัง ฟังไม่ได้เลื่อนผ่านเลยนะครับ ง่ายๆ สไตล์เทพนะครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากไปโจมตีหรอกนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มการเมืองที่มีอุดมการณ์ความคิดเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ถูกกันในเรื่องส่วนตัว แล้วก็ไปคอมเมนต์ เอารูปไปตัดต่อไปทำนะครับ อันนั้นเป็นวิธีการต่อสู้แบบโบราณนะครับ คนรุ่นใหม่เขาไม่นิยมครับ เขาไม่นิยม คุณนั่งออกมานั่งพูดชัดๆเลยครับว่าเหตุการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเป็นแบบไหน คุณต้องการอยากให้รัฐบาลเป็นแบบไหนนะครับ ทำไมผมถึงทำเป็นข่าวออกมาโจมตีรัฐบาลลาว สื่อสังคมออนไลน์นี่แหละครับ มันเป็นผลต่อรัฐบาลลาว อิมแพคของออนไลน์นี่แหละครับ มันทำให้รัฐบาลสั่นคลอน ผมบอกเลยครับ ปกตินะครับ ถ้าไม่มีคนชื่อเทพโยนะครับ จะไม่รู้ความชั่วความเลวของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะ ผมจะบอกให้ ไม่มีใครนำเสนอเหมือนเทพโยนะ บางคนจะพูดถึงรัฐบาลลาวนี่ ต้องขอโทษก่อนนะฮะ ขออนุญาตก่อนนะครับ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่นะครับ ผมไม่เคยเลือกตั้งรัฐบาลลาวเลยนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยยอมรับว่ารัฐบาลมีรัฐบาลลาว ผมไม่เคยยอมรับว่าในลาวมีนายกรัฐมนตรีนะครับ เพราะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนคนทั้งประเทศใน สปป.ลาว มาจากการปฏิวัติ ทำไมผมจะต้องไปยอมรับกฎหมายในลาวนะครับ ผมวิจารณ์ได้เต็มที่นะครับ คุณมีสิทธิ์นะครับที่จะตอบโต้ผม หรือว่าคุณไม่ชอบผมนะครับ คุณก็หาวิธีทำครับ กำจัดผมกำจัดแบบไหน คุณก็ไปลงขันกันสิ คุณจะทำอะไรก็ทำไปครับ ผมไม่ยอมรับนะฮะ ยังไงผมก็ไม่ยอมรับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ เพราะเขาทำกับคนลาวมาเยอะแล้วนะครับ คนใน สปป.ลาวยังไม่รู้เรื่องขี้หมาอะไรเลยครับ สนับสนุนรัฐบาลคอมมิวนิสต์ สนับสนุนผู้นำลาวนะครับ กูยิ่งชอบ กูยิ่งได้ด่าทุกวัน ด่าทุกวัน เงินก็ยิ่งเข้าทุกวันทุกวันนะครับ มีความสุขมากเลยนะครับ ปีหนึ่งด่ารัฐบาลลาวนะครับ ได้ไม่ต่ำกว่า 700,000 บาทนะ เสียภาษีแล้วนะครับ อันนี้บอกเลยนะครับว่า คือฝ่ายพวกคอมมิวนิสต์ลาวที่มาขู่มาด่าผมนะครับ คุณทำอะไรผมไม่ได้นะครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ในแคนาดานะครับ ผมไม่ได้จับอาวุธนะครับ มันเป็นการพูดนะครับ ไม่ได้ไปโกงใครนะ เวลาที่ผมพูด คนฟังเขาคิดว่าเขาได้ประโยชน์จากผม เขาฟังผม ไม่ใช่ผมไปหลอกลวงใครนะครับ ไปเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์นะครับ ผมจะไม่ใช่คนกลุ่มนี้นะฮะ คือผมพูด คุณคิดว่าคุณได้ประโยชน์ คุณได้ความรู้จากผม เป็นการแชร์ลิงก์กันไงนะฮะ ก็มาคุยกัน มาคอมเมนต์กันนะครับ โอเค พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ ฝากกดแชร์นำพี่น้อง